สนใจรถตักใช่ไหมครับ วันนี้ขอแนะนำสุดยอดรถตักจากบริษัทบลูไทยอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ตัวจริงเรื่องรถตักคุณภาพที่เกษตรกรและช่างร้านวัสดุก่อสร้างไว้ใจ เราคือตัวแทนจำหน่ายรถตักแบรนด์ดัง SYZG และรถตักหรูกง มีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาด ใช้ได้ทั้งงานตักหินทราย หรือจะเอาไปใช้ในสวนเกษตรตักมัน ตักปาล์ม ตักยาง ก็เอาอยู่ทุกงาน ดาวน์เริ่มต้นแค่ 50,000 บาทเท่านั้น จะผ่อนไม่ใช้คนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร สบายใจได้เลยครับ อยากมีรถตักไว้ใช้ จัดให้ได้แน่นอน ลูกค้าเงินสดก็มีส่วนลดพิเศษอีกเพียบ จะเอาขนาดไหนเรามีหมด ขนาดเล็กบุ้งกี๋ 0.8 คิว 1 คิว หรือจะใหญ่ขึ้นสำหรับงานเกษตรแขนยาวคอกสูง มีให้เลือกตั้งแต่ 1.5 คิว ไปจนถึง 2.2 คิว ทั้งสองยี่ห้อเลยนะครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศ แค่จิ้มมาครับ ทีมเราจัดให้ถึงบ้าน สนใจโทรเลย เซลล์สน 064-918-0280 เซลล์เสือ 097-268-7880 หรือคลิกข้อความส่งแชทมาสอบถามได้เลยครับ พร้อมตอบ พร้อมปิด พร้อมส่ง อย่ารอช้ารถดี ราคาดี มีบริการหลังการขาย พร้อมอะไหล่ครบครัน